และนี่คือเมสซี่ที่ตึงที่สุด
speed ต้นนะทองเลยนะครับผมจบสกอร์ทองนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเร็วจี๊ดจ๊าดนะปีนี้และโคตรคมนะครับผมค่าฟรีคิกของเขา140นะฮะยิงโค้งทองเลี้ยงบอลทองนะครับคล่องตัวทองแล้วก็สมดุลทองเลยทีเดียวนะครับผมว่าเรียกได้ว่าเหลืองอารามมาเลยนะฮะตรงนี้ค่าพลังขนาดนี้ตอนเล่นจริงจะขนาดไหนนะเดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันเลยฮะ
พาบอลบุกขึ้นหน้า ได้โอกาสแล้ว เมสซี่
กาดาเมสซี่
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โอ้โหยิงเข้าได้ไงวะ เมสซี่
พาบอลบุกขึ้นหน้า ยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โหดมากโหดมาก
จากนั้นเขาสามารถยิงประตูได้
เมสซี่
คอปชู
ริมเส้น
โอกาสได้บอลในกรอบ
ในกรอบมีเมสซี่
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ต่อบอลได้ดี
ปั่น โอเค
เมสซี่ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดนะครับ ได้โอกาส
เปิด
เมสซี่
เมสซี่
ประตูได้
โอ้ช่องนี้สวยว่ะ ยัดเลย
เป็นยิงที่ตรงจิตเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
คมมาก
ยิงได้แรงแล้วนะครับทิศทางยิงได้ เมสซี่
เฟสพาร์ท อ้าวโยกหลุดเลยเหรอ
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
อุ้ย
เป็นโอกาสของยิงได้เฉียบขาดเมสซี่ทำประตูได้อย่างเฉียบลงตรงกลางไปแล้วครับ
อุ้ย
ได้ครอสแล้ว
เมสซี่
อุ้ย
มงได้เยี่ยมเลยครับเป็นประตูที่สุดสวยเลย เมสซี่
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
โค้งอะไรขนาดนั้นเนี่ย
เมสซี่
ผมไม่ได้โดดเลยเมื่อกี้
ลากาแซส โอกาสได้บอลในกรอบ
ยิงเองครับ
ทำประตูได้
สวยมาก
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด ลูกนี้ได้ยิง โอ้โหออกไปเมสซี่
เมสซี่เอาให้
ทำประตูได้ ให้บอลให้กับเพื่อน
ยิงเลย
เมสซี่ทำประตูได้อย่างเฉียบขาดครับ
โอ้ย
จริงๆแหละครับ
สุดยอด และขอปิดท้ายไปกับจังหวะนี้กับจังหวะฟรีคิกของลีโอเนลเมสซี่ที่โดนเตะล้มลงไประยะ 32.4 วิ่งหลอกไป1ทีและเท้าซ้ายของชายคนนี้ฮะ และดูโอ้โห เข้าไปอย่างสุดสวยเลยทีเดียวนี่คือ signature layer custom ของชายคนนี้จังหวะเปิดจ่ายยิงรวมไปถึงลูกนิ่งฟรีคิกชายคนนี้ก็ทำให้โลกทั้งใบสยบใต้เท้าซ้ายของเขาได้อย่างดีพรีเมียมไฮโซเลยทีเดียว
เฮียกับสีสัวชวน หลานชายคนเล็กกูก็ทำได้